รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะมาร่วมเบิกเช้าวันใหม่ให้ทุกท่านได้ชื่นบานกัน
วันนี้ค่ะ พระมหาสมจริงสุวรรณโชโต เจ้าอาวาสวัดห้วยทรายขาว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็จะมาชวนทุกท่านจัดระเบียบชีวิตกันสักหน่อย กับหัวข้อที่น่าตามติด อริยสัจจัดชีวิตค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
อริยสัจสี่เนี่ยโยม เป็นหลักคำสอนที่ใกล้ตัวเรามาก และเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับอริยสัจสี่นี้แหละ ตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่มีใครไม่มีอาชีพไหนที่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับอริยสัจสี่ และพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์ก็ทรงเห็นอริยสัจสี่นั่นแหละ แล้วจึงเสด็จออกบรรพชา ฉะนั้นถามว่าอริยสัจสี่เนี่ยมีมานานไหม มีมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้น เพียงแต่ว่าไม่มีใครค้นพบ พระพุทธเจ้า ทรงค้นพบอริยสัจสี่ ทรงเห็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการนี้ พระพุทธเจ้าท่านเห็นด้วยปัญญา ท่านเห็นอริยสัจสี่ การเห็นอริยสัจสี่เนี่ยก็เป็นมงคลข้อหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการว่าอริยสัจจานทัสสนัง อริยสัจเนี่ยเป็นความจริงอันประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงแสดงบ่อยที่สุด ทรงแสดงมากที่สุด แม้กระทั่งพระธรรมเทศนากันแรกที่ทรงแสดงที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ลงท้ายด้วยอริยสัจสี่นั่นแหละที่พระองค์ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ และบุคคลใดก็ตามที่เป็นฆราวาสเป็นคฤหัสถ์มาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นอกจากที่พระองค์จะยกเรื่องอนุปุพพิกถาซึ่งเป็นธรรมะเหมือนเครื่องซักฟอกฟอกจิตให้สะอาดแล้วเนี่ย พระองค์ยังทรงแสดง อริยสัจสี่ ต่อท้ายด้วย เพื่อให้บุคคลนั้นๆเข้าใจหลักชีวิตมากขึ้น เข้าใจว่าชีวิตควรจะดำเนินอย่างไร ควรจะดำรงชีวิตอย่างไร เมื่อเรา รู้จักอริยสัจสี่แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นเพราะนั้นหัวข้อวันนี้จึงตั้งหัวข้อว่าอริยสัจจัดชีวิต เพราะอริยสัจสี่คือสิ่งที่เรา ดำรงอยู่และก็ใช้ชีวิตอยู่ ในอริยสัจสี่มันมี คู่กันอยู่ว่าเหตุกับผล คือ เป็นคู่เหตุกับคู่ผล ฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุฝ่ายหนึ่งเป็นผลฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุเป็นผลแต่ในอริยสัจสี่ ยกผลขึ้นมาแล้วก็หาเหตุกล่าวถึงผลแล้วจึงย้อนไปหาเหตุเช่นถ้าบอกว่าทุกข์ สมุทัย สมุทัย กับทุกข์เป็นของคู่กันคือทุกข์เนี่ยมันเป็นผลเป็นผลของ สมุทัย กล่าวผลแล้วก็ย้อนไปหาเหตุนิโรธกับมรรค นิโรธเป็นผล มรรคเป็นเหตุ ในการดำรงชีวิตของเราทุกวันนี้เนี่ย ถามว่ามีใครไม่เคยประสบทุกข์บ้าง มีทุกคน จะมีมาก หรือมีน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ทุกข์ มาก กับทุกข์น้อยแต่ทุกคนเนี่ยหนีทุกข์ไม่ได้ ความทุกข์มันมีอยู่สองประการ ทุกข์ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าทุกข์ประจำสังขาร กับทุกข์ประเภทที่สองคือทุกข์ที่มาเยี่ยมมาเยือนเป็นครั้งคราว มาเป็นบางโอกาส เหมือนกับแขกอาคันตุกะมาเยี่ยมแล้วก็ไป ทุกข์ประเภทที่หนึ่งเนี่ย หนีไม่ได้ เจ้าชายสิทธัตถะ ที่พระองค์เสด็จออกบรรพชาเพราะพระองค์เห็น ทุกข์ประจำสังขารนี่แหละ เห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บและก็เห็นคนตาย ความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นทุกข์ประจำสังขาร แต่เจ้าชายเห็นแล้วเนี่ยพระองค์ทรงหาทางออก หาทางออกจากทุกข์นั้น หาหาทางที่จะ ออกจากทุกข์ให้ได้ เพราะฉะนั้น ทุกข์ประจำสังขารเนี่ยตราบใดที่ญาติโยมทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายปุถุชนทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันก็ต้องอยู่อย่างนี้วนเวียนอยู่ แก่ เจ็บ ตาย ทุกคนต้องประสบ ญาติโยมบอกว่าวันนี้ยังไม่แก่เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องแก่ วันนี้ยังไม่เจ็บ อีกไม่กี่ปีก็ต้องเจ็บ วันนี้ยังไม่ตายไม่กี่ปี ก็ต้องตาย มันเป็นทุกข์ที่อยู่กับเราเห็นอยู่ทุกวัน แล้วทำไมจึงจะไม่แก่ทำอย่างไรจึงจะไม่เจ็บทำอย่างไรจึงไม่ตายนี่เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็น เห็นแล้วว่ามันเป็นทุกข์พระองค์จึงตรัสว่าทุกขาชาติปุณณปุนัง เพราะฉะนั้น ทุกข์ประจำสังขารเนี่ยเราหนีไม่ได้ เราต้องยอมรับในหลักอริยสัจสี่ทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้กำหนดรู้ ให้รู้จักมันซะก่อน ให้รู้จักทุกข์ให้ทำความกำหนดรู้ว่าทุกข์นี่คืออะไรคนเรามันมีทุกข์หลายอย่าง กับประเภทที่สอง ทุกข์จรที่อาตมาพูดถึงว่า หรือที่เรียกภาษาธรรมว่าปกิณณกทุกข์เนี่ย ทุกประเภทนี้เนี่ย มีแล้วก็ ระงับมันได้ มันมีเป็นบางครั้งบางคราวบางโอกาส แล้วก็ เราก็สามารถดับมันได้ ด้วยปัจจัย ความทุกข์เนี่ย มนุษย์ทุกคนเนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ย ต้องประสบ อย่างน้อยในชีวิตประจำวันของญาติโยมเนี่ย ส่วนมากจะประสบกับทุกข์จร ความเศร้าโศกความเสียใจความอาลัยอาวรณ์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สิ่งนั้นมันมีหลายอย่างแต่ความทุกข์เนี่ยนะถ้าเรา หาสาเหตุมันเจอหาตัวต้นเหตุได้เนี่ย เราจะเข้าใจมัน ก็คือ อะไรที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นตัวต้นเหตุเป็นตัวก่อให้เกิดทุกข์ในชีวิตเราบ้าง เพราะ ทุกข์มันจะเกิดลอยๆไม่ได้ มันจะเกิดขึ้นมาโดยที่ ไม่มีเหตุไม่ได้ มันต้องมีต้นเหตุเขาเรียกเขาเรียกว่าสมุทัย สมุทัยคือเหตุเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ซึ่งสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้น ตามหลักพุทธศาสนาก็คือตัณหานั่นเอง ความอยาก ความทะยานอยาก เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ตัณหาเนี่ย มันมีอยู่สามอย่าง หนึ่งกามตัณหา ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่านี้ก็คืออยากได้รูป อยากได้เสียงกลิ่นรสสัมผัสซึ่งความอยากที่เป็นตัณหานี้เป็นความอยากในส่วนที่เรียกว่า ชอบใจ อิทธารมณ์ อารมณ์ที่ชอบใจเช่นอยากเห็นรูปสวยๆอยากได้ยินเสียงไพเราะไพเราะ อยากลิ้มรสอาหารที่อร่อยอร่อย อยากสัมผัสที่นุ่มๆเนี่ยอยากได้กลิ่นที่หอมๆอันนี้ เป็นกามคุณ เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความอยาก อยากได้ อยากได้ในรูปในส่วนของกามคุณห้า อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัณหาอย่างหนึ่งซึ่ง มีอยู่ทุกคนส่วนมากจิตใจมนุษย์จะ หวัง เห็นได้ยินสัมผัสกับสิ่งที่ดีงามก็เรียกว่ากามคุณห้า อันนี้เป็นเหตุอย่างหนึ่งทำให้คนเกิดความทุกข์เพราะว่าพอไม่ได้มันก็ อึดอัดใจ อยากดูรูปสวยๆแล้วไม่ได้ดูมันก็มีความทุกข์อยากฟังเสียงไพเราะไพเราะไม่ได้ฟัง มันก็ ไม่มีความสุขและมีความทุกข์ นั้นเนี่ยกามคุณห้าเนี่ยเป็นเรื่องของตัณหาข้อที่หนึ่งคือกามตัณหาอยากเห็นรูปอยากได้ยินเสียงอยากได้กลิ่นอยากลิ้มรสอยากสัมผัสที่ พึงพอใจก็เป็นความทุกข์ ทำอย่างไรจึง ไม่ต้องทุกข์ข้อนี้ ก็ต้องดับ ต้องดับความอยาก ส่วนความอยากประเภทที่สองนั้น คืออยากมี อยากเป็น อยากมี อยากเป็น เป็นภวตัณหา อยากมีอย่างนั้น อยากมีอย่างนี้ อยากเป็นอย่างนั้น อยากเป็นอย่างนี้ เช่น อยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นนักการเมือง อยากเป็นข้าราชการ อยากเป็นผู้มีตำแหน่ง ชื่อเสียง อยากมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็เป็นภวตัณหา อยากเป็น แล้วไม่ได้เป็น อยากมีแล้วไม่ได้มี คือไม่ประสบกับสิ่งที่ตัวเองชอบใจ ก็เป็นความทุกข์ อันนี้ก็เรียกว่าภวตัณหา ส่วนตัณหาอีกข้อนึงก็เรียกว่า ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากประสบ ไม่อยากเจอ ไม่อยากพบ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากเห็น ก็เรียกวิภวตัณหา คืออยากไปให้พ้น อยากหลุดไปจากสิ่งที่ประสบอยู่ สามข้อนี้เป็นเหตุให้คนเกิดความทุกข์ เป็นตัณหา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักตัณหาแล้ว เราก็ต้องหาทางดับ ถ้าเราไม่ดับที่ตัณหา ความทุกข์ก็ไม่ดับไป เพราะอาตมาบอกแล้วว่า สมุทัยคือตัณหานี้ เป็นตัวชักนำให้เกิดความทุกข์ มันเป็นของคู่กันในชีวิตประจำวันของเรานี้ ให้โยมทั้งหลายท่านทั้งหลายพิจารณาดูว่า ท่านมีทุกข์อะไรอยู่บ้าง ทุกข์กายหรือทุกข์ใจ คนเราเนี่ย บางทีมันมีความสุขทางกาย แต่มีทุกข์ทางใจ เพราะว่ามันยังอยาก ความอยากมันยังไม่หมด ความอยากมันยังไม่หยุดนิ่ง คนมีเงินสิบล้าน มีความสุขหรือยัง ยังไม่มีความสุข เพราะมันอยากได้ยี่สิบล้าน คนมีบ้านหลังแค่นี้มีความสุขยัง มันยังไม่สุข เพราะมันยังอยากได้มากกว่านั้น คือความอยากมันยังไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีความสุขทางกายเนี่ย บางทีความสุขทางใจไม่มี เพราะว่าความทุกข์ทางใจนี้ มันไม่แสดงออก มันไม่ไม่ปรากฏออกมาทางรูป ส่วนคนที่มีความทุกข์ทางกายนั้น เห็นชัด เห็นชัดมาก อะไรอะไรก็บ่งบอกถึงความทุกข์ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะโยม บางคนนี่ เขาไม่มีความสุขทางกายเลย แต่เขามีความสุขทางใจ คือชีวิตของเขาเนี่ย การดำรงชีวิตเนี่ยไม่มีความสุข แต่เขามีความสุขทางใจ คือใจเขาเป็นสุข ในทางพุทธศาสนาจึงกล่าวว่าสุขมีสองอย่างคือสุขกายกับสุขใจทุกข์ก็มีสองอย่างคือทุกข์กายกับทุกข์ใจ บางคนทุกข์กาย ด้วยทุกข์ใจด้วย อยู่ก็ไม่มีความสุขแล้วยัง กระวนกระวายใจอีก ความสุขทางกายก็ไม่มีความสุขทางใจก็ไม่มี บางคนมีความทุกข์ทางกาย แต่มีความสุขทางใจ บางคนมีความสุขทางกายแต่มีทุกข์ทางใจ ทั้งสองอย่างนี้แหละทางพุทธศาสนาบอกว่ากล่าวว่าสอนว่า สุขใจ เป็นสุขที่สำคัญกว่า เพราะนั้น ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยที่เราประสบทุกวันนี้เนี่ย จึงต้องหาเหตุให้เจอ หาเหตุให้เจอว่าที่เราประสบความทุกข์ มันคืออะไรเป็นต้นเหตุ มันคืออะไรเป็น ตัว ก่อจุดประกายขึ้นมา อะไรเป็นตัว ก่อให้เกิดความทุกข์ ถ้าเราเห็นแต่ทุกข์ แต่ไม่เห็นที่มาเนี่ย มันก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ หลายๆคนเนี่ย เจอทุกข์แต่ไม่รู้จักเหตุทุกข์ รู้จักแต่ทุกข์แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เมื่อไม่รู้จักเหตุที่เกิดแห่งความทุกข์มันก็เลยดับผิดวิธีไปหาทางออกแบบผิดวิธีคือไม่ได้ดับที่ตัวเหตุ ไปดับที่ปลาย ก็คือ มันก็ไม่ดับ เพราะมีความทุกข์และไม่รู้จักเหตุ ก็พยายามหาทางออกวิธีอื่นบางคนถึงกับฆ่าตัวตาย คิดว่าจะดับทุกข์ได้ไม่หมด ยังดับไม่หมดมันไปก่อความทุกข์กับคนอื่นอีก เมื่อคนเราเจอทุกข์ จึงต้องพยายามหาทางหาเหตุให้เจอไม่ใช่ไปหนี ให้หาทางออก ให้หาเหตุให้เจอก่อน เมื่อ รู้จักเหตุแล้วเนี่ย จะเข้าใจทุกข์ยิ่งขึ้น ทีนี้ พูดถึงทุกข์กับสมุทัยแล้วเนี่ย ก็ต้องพูดถึงคู่ต่อไป นิโรธนิโรธเนี่ยแปลว่าดับ คือดับอะไร ดับความอยากนั่นเองดับที่ตัณหา ดับที่ความอยากได้ความทุกข์ก็ดับได้ แต่ การจะดับ ได้นั้น มันต้องมีวิธี มันต้องมีแนวทางของตามหลักพระพุทธศาสนา ต้องมีอุบายนั่นเอง ต้องมีวิธีการมีหลักการ นิโรธ คือการดับความทุกข์ก็คือ ต้องไปดับที่ความอยากนั้นให้ให้หมดไป แต่ ถ้าจะดับความทุกข์ได้ ก็ต้องมีเครื่องมืออย่างที่กล่าวแล้วก็คือมรรคนั่นเองนิโรธเป็นผล มรรคเป็นเหตุ ทีนี้โยงอริยสัจสี่นี้ ให้มันเข้ามาในกลุ่มเดียวกันให้มันเชื่อมโยงกันให้มันสัมพันธ์กันทุกข์ถ้าจะเปรียบเหมือนกับคือคนป่วย ป่วยนี่เป็นทุกข์นะโยมนะ <laughs> มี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 ไหมคนป่วยแล้วมีความสุข ทุกข์นี่เหมือนกับคนป่วย สมุทัยเนี่ยเหมือนกับเหตุที่ทำให้คนนั้นต้องป่วย นิโรธ คือ การหายจากการป่วยหมายถึงว่าไม่เจ็บป่วยแล้ว หายไข้แล้วหายป่วยแล้ว มรรค ก็เหมือนกับยา ยารักษาโรคหรือวิธีการรักษาโรคพระพุทธเจ้านี่เหมือนกับนายแพทย์นะโยมนะเหมือนกับนายแพทย์ใหญ่เป็นหมอผู้เชี่ยวชาญมากพระองค์ รักษาโรคทางใจคนให้หายป่วยได้ เป็นนายแพทย์ผู้ฉลาด เพราะว่าคนที่ป่วย ในโลกนี้เนี่ยบางคนป่วยกาย บางคนป่วยที่ใจ ป่วยที่กายเนี่ย หมอทั่วๆไปก็ รักษาได้ ให้ทานยาฉีดยาให้พักผ่อนป่วยทางกาย ส่วนคนป่วยทางใจนี่ ยาทั่วไปเนี่ย บางทีก็ ไม่สามารถจะบำบัดได้ต้องเอาจิตมารักษา ใช้ธรรมะ ใช้ธรรมะรักษาอาการป่วยทางใจ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกับโอสถอันเป็นทิพย์ รักษาคนป่วยให้หายได้พระพุทธเจ้าเป็นนายแพทย์ผู้ฉลาด พระองค์ใช้ธรรมะเป็นโอสถ ช่วยรักษาคนให้หายป่วย มามากมาย ฉะนั้นอริยสัจสี่เนี่ยเมื่อกี้อาตมายกตัวอย่างเปรียบเหมือนกับ คนป่วยกับคนหายป่วย คนป่วยเนี่ย มันจะต้องมี เหตุที่ทำให้ป่วย อยู่ๆจะป่วยโดยไม่มี เหตุไม่ได้ เช่นโยมปวดท้องเนี่ยเอายกตัวอย่างนะปวดท้อง ทำไมอยู่ๆปวดท้องล่ะ อ๋อทานของผิดสำแดง ทานอาหารค้างคืนหรืออะไรก็อาหารที่มันไม่เกิดความสมดุลกับลำไส้เนี่ยนะ กินอาหารไม่ถูกกับธาตุอย่างเนี้ยก็ปวดท้องได้ นี่ยกตัวอย่างนะทำยังไงล่ะทีนี้เมื่อเราปวดท้องก็ต้องกินยา ยาที่จะทานนั่นก็คือมรรคใช้ยาประเภทไหนจึงจะหายปวดท้อง บอกว่าปวดท้องไปทานพาราเซตามอล <laughs> มันไม่ใช่แล้ว <laughs> บอกปวดท้องไปทานยาอื่นก็ไม่ได้อีก เพราะว่าต้องทานยาให้ถูกกับอาการของโรคด้วยเมื่อทานยาถูกกับ ที่อาการเป็นการปวดท้องก็หายไป การหายจากการอาการปวดท้องคือนิโรธการทานยาคือมรรคอันนี้ชี้เห็นเป็นรูปธรรม ว่ามันโยงกันไหมมันก็ต้องโยงกัน ทุกข์ ของคนทั้งหลายเนี่ย มันต้องมี อะไรเป็นตัวเหตุอยู่ บอกแล้วมีความอยากมีตัณหาเป็นเหตุอยู่ ถ้าคน ไม่มีตัณหาเป็นเชื้อ เรียกตัณหาเนี่ยเป็นตัวเชื้อเป็นเป็นตัวจุดประกายเนี่ยความทุกข์ก็ไม่เกิด สังเกตดูว่าคนที่มีทุกข์ในโลกนี้ เช่นสมมติว่า คนไป ซื้อลอตเตอรี่แล้วมันไม่ถูกอันเนี้ยพอไม่ถูกเนี่ยมีความทุกข์โอ้ไม่น่าเลยหมดไปหลายตังค์หมดไปหลายร้อยหลายพันมีความทุกข์เพราะความอยากอะไรอยากถูก <laughs> อยากอยากถูกรางวัลพอไม่ถูกก็เลยเป็นความทุกข์เพราะว่าตัณหาตัวตัวหนึ่งก็คือความอยากมันเป็นตัวจุดประกาย เป็นตัวจุดประกายให้คน เกิดความทุกข์ คืออยากอยากถูกรางวัลนั่นเอง ความอยากตัวนี้มันเป็นตัณหาอย่างหนึ่ง อยากให้ตัวเองถูกรางวัลที่เขาออกแต่พอไม่ถูกก็เลยเกิดความทุกข์อ่ะทีนี้ก็ต้องมีตัวคู่ที่สองก็คือนิโรธกับมรรค ทำยังไงจึงจะไม่ต้องทุกข์ก็ ไม่ซื้อ <laughs> ไปประกอบทำงานอย่างอื่นที่ไม่ต้องมาเสี่ยงพอไม่ไปซื้อไม่ไปเล่นก็ไม่ต้องโดนความทุกข์ข้อนี้ก็คือไม่ถูกหวยกินเพราะนั้นเนี่ย ในชีวิตของเราประจำวันเนี่ยอริยสัจสี่เนี่ย โยงได้ทุกอาชีพโยม ทุกคนตั้งแต่เด็กจนถึง คนแก่ โยงเข้าหมดแต่ว่าความทุกข์ของแต่ละคนเมื่อกี้อาตมาบอกแล้วว่าไม่เท่ากัน เด็กมีความทุกข์ก็กระทุกข์ของเด็ก <laughs> โยมทำอาชีพอะไรก็มีความทุกข์ของโยมความทุกข์ของคนมันไม่เสมอกันไม่เท่ากัน
พรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะอยากจะขอคั่นด้วยสาระน่าสนใจจากน้องเป็นหนึ่งกันสักนิดก่อนค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่เราจะได้ร่วมรำลึกถึงท่านพุทธทาสกันนะคะ วันนี้เป็นหนึ่งเลยจะขอนำคำสอนที่น่าสนใจของท่านมาฝากกันดังนี้ค่ะ ความเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าทำดีต้องได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ ที่ถูกคือทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ เข้าใจผิดว่าดีกับใคร คนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา เข้าใจผิดว่าให้อะไรใครต้องได้กลับคืน ที่ถูกคือการให้ คือยินดีเสียสละ ให้แล้วคาดหวัง ไม่ใช่การให้ อ้างบุญคุณไม่ได้ เข้าใจผิดว่าแก่แล้วทำอะไรก็ได้ ที่ถูกคือแก่แล้วต้องยิ่งสำนึก ทำชั่วไม่ได้ เวลาเหลือน้อย เข้าใจผิดว่าต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในภายหน้า ที่ถูกคือความมั่นคงไม่มีในโลก ตายได้ทุกเมื่อ เข้าใจผิดว่าความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด เราสำคัญที่สุด ที่ถูกคือไม่มีความต้องการนั่นแหละสำคัญที่สุด ไม่มีเราต่างหากสำคัญที่สุด เข้าใจผิดว่าเข้าวัดใจสงบ ที่ถูกคือวัดอยู่ในใจ ใจสงบ เข้าใจผิดว่าความสบายเลือกได้ ที่ถูกคือเกิดมาก็ทุกข์แล้ว มันเลือกไม่ได้ ไม่มีใครสบายตลอดชาติ และเข้าใจผิดว่าสิ่งของคนของเรา ตัวตนของเรา เราต้องยึดไว้ รักษาไว้ ที่ถูกคือไม่มีอะไร หรือใครให้ต้องยึด ต้องรักษา ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา และที่สุดแล้วก็ไม่มี หากคุณผู้ชมมีคำแนะนำใดๆ หรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะ ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชอบรายการพุทธปัญญาภิรมย์นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ